เดี๋ยวตอนนี้ครูยูจะประกาศนะคะว่าใครบ้างที่เป็นผู้ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ คนที่หนึ่ง
น้องเพลงของเรานะครับได้เข้ารอบ3คนสุดท้ายครับ ผู้เข้ารอบคนต่อไปเนี่ยครับมั่นใจว่าถ้าแต่งมาแล้วเนี่ยจะไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับนั่นคือ เจ้าเงาะของเรานั่นเองปรบมือให้เจ้าเงาะด้วยครับ
เจ้าง้อเดินเหมือนด้วยนะคะเนี่ย
คนที่เข้ารอบคนต่อไปก็คือ ครุฑของเรานั่นเองครับขอเสียงปรบมือให้ครุฑของเราด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้อง ด้วยนะคะ
และสำหรับสุดสาครและม้านิลมังกรนะครับขอรับรางวัลจากคุณครูใหม่นะครับ
เก่งมากเลยนะคะเป็นที่ประทับใจของคุณครูและเพื่อนๆมาก เป็นที่ฮือฮามากเลยนะคะ
ทางคณะกรรมการบอกว่าหนักใจมากที่จะตัดสินให้คนใดคนหนึ่งนะครับได้เป็นผู้ชนะเลิศในกิจกรรมการแต่งกายชุดแฟนซีในครั้งนี้นะครับ ทั้ง3คนนะครับได้รางวัลชนะเลิศทั้งหมดเลยครับปรบมือให้เพื่อนด้วย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่คือการแสดงถึงความตั้งใจจริงนะคะประกวดนางงามสมัยก่อนเลย แต่น้องฟิวได้ไปแล้ว
นะครับแล้วก็นอกจากสายสะพายแล้วยังมีขันน้ำพานรองอีกนะครับผม
ขันนะนี่
เปรียบเสมือนถ้วยรางวัลของเรานั่นเอง ยังรับสายสะพายนะครับนางเงือกของเรานะครับอันนี้เป็นรางวัลของการทุ่มเทและการพยายามนะครับขอเสียงปรบมือให้ รุธของเราด้วยครับ ให้กับนักแสดงพระมหาชนกด้วยครับ
ด้วยกษัตริย์หลงเชื่อคำเหล่าอำมาตย์ อุปราชโกชนกตกข้อหา เป็นกบฏถูกจองจำพระบัญชา สุดจงหลุดรอดไม่มอดม้วย ปาฏิหาริย์ช่วยผลสำเร็จเสด็จหนี รวมพลังสมานสมัครผู้ภักดี ทั่วธานีเตรียมพร้อมเข้าล้อมวัง พระราชาวอนพระมเหสี เสด็จหนีก่อนพระองค์สิ้นหวัง คณิษฐาชนกสิ้นพระชนพ้นบัลลังก์ โกชนกขึ้นนั่งบัลลังก์แทน บังเอิญพบพระอาจารย์ทิสาปาโมก คลายทุกโศกด้วยท่านขันอาสา เป็นน้องเลี้ยงดูดีมีเมตตา มินานช้าประสูติราชกุมาร พระนางตามพระเจ้าปู่ผู้เป็นใหญ่ มหาชนกยกย่องไว้ให้ลูกหลาน เจริญวัยไปทะเลาะเพราะเพื่อนพาล ถูกเรียกขานลูกกำพร้าว้าวุ่นใจ พันทูลถามชาติกำเนิดแม่เปิดเผย จำเฉลยไขความตามสงสัย มหาชนกเครื่องขุ่นวุ่นวายใจ แม้นเติบใหญ่ได้เวลาทวงราชคืน เข้าศึกษาวิทยาจนเรียนจบ เจริญวัยครบ16พระชันษา คิดไปแสวงหาโชคลาภกับนาวา พระมารดามิอาจขวางความตั้งใจ จึงประทานทุนทรัพย์สนับสนุน กักตุนสินค้าร่วมอาศัย กับพ่อค้า700 คนดันด้นไป ต้องสิ้นสุดหยุดแล่นต่อเพราะมรสุม ท้องเรือแตกน้ำทะลักสุดจับกลุ่ม ต่างกัดกุ้งกลัวตายร้องไห้กัน มหาชนกทรงสติมีหวั่นไหว รีบเตรียมใจเตรียมแรงแข็งขยัน ขึ้นสู่เสากระดงเรือเมื่อพร้อมพลัน เล็งคิดมั่นกระโดดไกลพ้นภัยป่า มิได้หยุดถึง7 วันพันประสงค์ รักษาอุโบสถศีลวันนี้ตรง บ้วนน้ำเค็มแล้วทรงสมาทาน วันนั้นนางเมขลาผ่านมาพบ ยายมานพเพียงแหวกว่ายใจกล้าหาญ ถึงที่ฝั่งยังแสนไกลไม่ได้การ ขอกุมารตอบคำถามความข้องใจ คนควรเพียรพยายามถึงที่สุด อย่ายั้งหยุดอย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหว แม้ปัญหาอุปสรรคมากเพียงใด ภาคเพียรไว้ผลสุดท้ายย่อมได้ดี คำเฉ ลยพระวาจาสัทธายิ่ง มิเฉยนิ่งอุ้มกายาพระทรงศรี ออกขึ้นจากท้องทะเลด้วยปาณี สู่ทันทีมิถิลามหานคร สิ้นกษัตริย์มิถิลาเวลานี้ พระธิดาศรีวลีศรีสมร พระบิดากำหนดทายหมายครองนคร รับสั่งก่อนวายชีวีสี่ประการ อมาตย์ใช้ราชรถเสี่ยงทายผู้ รถหยุดอยู่ชายใดให้อธิษฐาน ผู้คู่ควรเป็นราชาฟ้าประทาน ดังปาฏิหาริย์มหาชนกตกจำเลย พระธิดาพอพระทัยพัดได้พบ เงื่อนไขครบทุกประเด็นเป็นราชเขย พิเศษสุขสมต่างชมเชย ผู้เขนยท้าบุญญาบารมี ให้รักพระอาจารย์พระแม่เจ้า คือสู่เย้ามิถิลาสมราศี ให้บำรุงศาสนาพระบางชี ทั่วธานีโปรดสร้างไว้หลายโรงทาน วันหนึ่งเสด็จอุทยานผ่านต้นมะม่วง ประทับสวงรสชาติทรงปรารถนา เสวยมะม่วงจากต้นเดิมเพิ่มอีกครา กับพบว่าต้นถูกโค่นจนสิ้นดี ไม่เหลือผลกิ่งใบใจสลด แต่ปรากฏอีกต้นหนึ่งซึ่งสดสี หนาครึ้มเชียวเขียวขจี ดอกไม่มีไร้ผลต้นงามตา มวลนกฉกผลอลหม่าน ต้นสง่าสงบเงียบเปรียบพฤกษา เช่นกษัตริย์ทิ้งบัลลังก์หวังบรรพชา สงบสุขกว่าครองกษัตริย์วิบัติเป็น ท่านทรงลองสมณธรรมระยะหนึ่ง ทรงซาบซึ้งมั่นพระทัยไม่ยากเข็ญ สละราชออกผนวดบวชบำเพ็ญ ขอร่มเย็นสุขพระทัยในรสชาติ ละครเรื่องพระมหาชนกจบลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ